ในปัจจุบันงานอดิเรกมีมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเล่นดนตรี เล่นกีฬา หรือปลูกต้นไม้ เพราะงานอดิเรกเป็นกิจกรรมยามว่างที่ทำเพื่อความสนุกสนานผ่อนคลาย และการถักไหมพรมก็ถือเป็นการอดิเรกยอดนิยมของหญิงสาวอีกอย่างหนึ่งครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่า ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไหมพรมมีโอกาสขยายอีกมาก เนื่องจากเป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแส เป็นงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ในเวลาเดียวกันครับ และในวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Cotton Rose Hobby Cafe ร้านที่เกี่ยวกับงานอดิเรกทางการฝีมือ ที่นำคอนเซปต์งานฝีมือประเภทเย็บปักถักร้อยมาผนวกกับคาเฟ่ทำให้ได้ร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ไหมพรมและการถักเหมาะกับผู้ที่ต้องการสร้างงานฝีมือจากงานอดิเรกของตนเอง ด้วยบรรยากาศผ่อนคลาย บวกกับ community ที่ได้จากผู้คนที่ชื่นชอบในเรื่องเดียวกันครับ โดยร้าน Cotton Rose Hobby Cafe นี้ตั้งอยู่บนถนนนิมมานเหมินซอย 5 ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่เปิดให้บริการมากว่า 1 ปี แต่สามารถสร้างยอดขายได้มากถึง 100,000 บาทต่อเดือนเลยล่ะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าร้าน Cotton Rose Hobby Cafe แห่งนี้จะสามารถตีแตกได้หรือไม่ไปชมกันครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่รายการ SME ตีแตกครับ ยังอยู่ในบรรยากาศนะฮะออกนอกพื้นที่นะครับ ครั้งนี้อยู่ในบรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับ ที่เชียงใหม่ หลายๆท่านที่เป็นแฟนๆบอกว่าเมื่อไรจะทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องราวของไหมพรมที่มีการถักๆเนี่ย วันนี้ดูได้อย่างเต็มอิ่มจุใจเลยค่ำคืนนี้ธุรกิจใช้ชื่อว่า Cotton Rose Hobby Cafe ครับเชิญเลยครับ มานะครับ และสวัสดีครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือคู่หูเจ้าของธุรกิจ Cotton Rose Hobby Cafe ไม่รู้ว่าความนุ่มของไหมพรมจะสยบความดุดันของขาโหด และทำให้เทพประจำรายการประทับใจหรือไม่ ส่วนกรรมการพิเศษของเราวันนี้ก็คือ คุณวาสนารุ่งแสนทองลาทุลัส ผู้บริหารผลิตภัณฑ์นารายานั่นเองครับ มาลุ้นตีแตกกับธุรกิจนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
และอีกหนึ่งท่าน แม่ผมก็เพิ่งทราบว่าโอ้โหไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของไหมพรม คุณพุดเดิ้ลปาจารีนนครครับ
ค่ะ
มันงามงดงามมากเลยเหรอ
มันงดงามค่ะพี่ตาแล้วมันก็มีความนุ่มนวลและมันเหมาะมากที่จะทำให้กับผู้ชาย
โอ้โหนี่ตาประกายเลยนะ โอ
รู้ไหม้ทำไมเวลาเรารู้สึกประทับใจใครรักใครเราก็จะอยากสร้างสรรค์สิ่งของนั้นให้กับเขาไหมพรมจะสามารถตอบโจทย์ได้ใช่ไหมคะ
โอ้
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
เอาละเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะมีนักศึกษามาชมด้วยนะฮะนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับเชิญครับ มีคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ SME จากเครือธนาคารกสิกรไทยมอบให้ทุกท่านคนละหนึ่งเล่มด้วยนะครับครบหรือยังยกสิเอาละเรียบร้อย
มาถึงการร่วมสนุกลุ้นรับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5 มูลค่ากว่า 700,000 บาท กับ SME แตกไม่แตกจับแจก Vigo เพียงส่ง SMS มาที่เบอร์ 4221449 แล้วร่วมทายผลว่าธุรกิจคืนนี้จะตีแตกหรือไม่แตก ซึ่งสัปดาห์นี้เปิดรับการทายผลเป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยนะครับ สัปดาห์หน้าจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี ที่ได้รับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab 2.5 กันแล้ว รีบส่งกันเยอะๆนะครับ
จำเป็นหรือไม่ที่ผู้หญิงจะต้องถักไหมพรมอาจารย์ธัญวัฒน์สามารถถักไหมพรมได้ไหม
ได้ค่ะ
จริงป่ะ
ผมถักโครเชต์
ได้ค่ะ จริงเหรอคะ
โอ้อย่างอาจารย์เนี่ยนะถักโครเช่ผมละไม่อยากเชื่อจริงๆว่าแต่อาจารย์เนี่ยจะมานั่งถักกับเขาไหมล่ะครับ
ผู้ชายถักได้ไหม
ได้ค่ะ
สอนแล้วก็เป็นได้ง่ายไหมเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
ในไลน์ก็มีค่ะมาทำให้กับแฟน
ไม่ต้องออกเป็นแบบแนวหวานแหวว
ไม่ค่ะเป็นผู้ชายหนุ่มเลยค่ะ
ชายหนุ่มเลยนะ แท้ๆเลยนะ
แท้ๆเลยค่ะ
ถักถุงมือ
โอ
เนาะถัก
ต
้
ถุงมือให้แฟน
อนที่ เล่าปี่ถักรองเท้าย่าเนี่ยนะฮะขงเบ้งบอกว่าทำไมท่านมาทำเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ท่านไม่รู้จักให้ความสำคัญถูกขงเบ้งด่าก็เลยเลิกถักเลย ทั้งๆที่จะถักให้ขงเบ้งด้วยนะเพราะว่าเป็นผู้นำไงแล้วมานั่งถักรองเท้าอ่ะ ซึ่งเสียเวลา
โอ้แค่เริ่มต้นก็แรงเลยครับกับขาโหดของเราแต่แม่ถ้าธุรกิจไม่ดีจริงทำไมร้านไหมพรมถึงมีมาจนถึงปัจจุบันล่ะครับ
ไหมพรม มีที่มาที่ไปอย่างไรงดงามอย่างไรเราจะเริ่มยังไงกันดี
ก็เริ่มแรกจากธุรกิจนะคะก็คือว่าแต่ก่อนเนี้ย ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะมาแตะไหมพรมไม่เคยทำนะคะแต่ว่าวันหนึ่งมีความรู้สึกว่า ฉันอยากจะทำของสิ่งหนึ่งให้กับคนที่รักนั่นก็คือแม่
นั่นนี่คือนี่
ไม่
เนี่ยสองคนนี้ไม่มีแฟนเลยฮะถักให้แม่นี่ไม่มีแฟนเลยตอนนั้น
อาจจะไม่ใช่
จุดเริ่มต้นใช่ไหม
อาจารย์คะ
หนูได้สามีก็เพราะสิ่งนี้นะคะ
โอ้โหถึงขั้นใช้เสน่ห์ปลายไหมพรมมัดใจแฟนเลยเหรอครับว่าแต่เสน่ห์ของไหมพรมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ไหมพรมประทานมา
อันนี้หมายถึงว่าคุณทำไหมพรมเพื่อสิ่งนี้
บอก คือจริงๆเรา
หรือว่าเขาเป็นสิ่งผลพลอยได้หรือว่าใบพรมบังหน้า
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วเรามีความ
ไม่นี่คืออะไรครับ
ไม่ได้บังหน้าค่ะ
ครับหมายถึงว่าเราตั้งหน้าตาเพื่อจะหา
ตั้งใจทำไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วตกลง
ตั้งใจทำมากกว่าค่ะไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตา
อ๋อ ไปทำแล้วจงเพื่อจะได้สามีไม่เกี่ยวกัน
ตั้งใจทำ
ไม่
ใช่
เป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้
เกี่ยวเป็นผลพลอยได้ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะทั้งหมดเนี่ยขอดูภาพรวมก่อนทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องราวของอุปกรณ์เกี่ยวกับไหมพรมทั้งหมด
ค่ะ
ใช่
หลักๆรวมๆคืออะไรมี
ก็มี
ช้อปปิ้ง
มี hobby แล้วก็มีคาเฟ่
มี hobby ทุกอย่าง
hobby ก็คือสิ่งนี้ที่เรา
อ๋อเดี๋ยวถึงเราจะคุยกันนะ
ค่ะที่เรามีบริการใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ในนั้นแล้วเห็นคนที่มาถักเถิกต่างๆนั้นด้วยก็
ค่ะ
มาใช้
ก็เป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
บริการกลุ่มลูกค้าก็ใช้บริการอยู่ที่นี่เลย
ลูกค้าค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา
มีคาเฟ่ drink เดินด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเราไม่ใช่ขายแค่ Product ค่ะเราขายสังคมเราขาย community ด้วยค่ะ
น่าสนใจจริงๆครับเพราะเจ้าของร้านตั้งใจจะให้ร้านนี้เป็นเหมือนสภาของคนรักไหมพรมเลยล่ะครับ อีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการเปิดร้าน Cotton Rose Hobby Cafe ก็คือร้านไหมพรมที่ประเทศญี่ปุ่นครับเพราะเมื่อก่อนในประเทศไทยไม่มีร้านที่ขายเฉพาะไหมพรมอย่างเดียวแต่ที่ญี่ปุ่นมีร้านแบบนี้อยู่มากมายบวกกับสไตล์การตกแต่งร้านที่น่ารักโดดเด่นและมีการอัปเดตรูปแบบของไหมพรมและลายการถักใหม่ๆออกมาเสมอรวมทั้งมีอากาศที่หนาวเย็นทำให้ที่ญี่ปุ่นนิยมการถักไหมพรมกันมากเลยทีเดียวจนกลายเป็นสังคมในกลุ่มผู้ที่ชอบไหมพรมเหมือนกันครับ เลยทำให้คุณสิรินธรและคุณสุรสวดีสนใจอยากที่จะนำรูปแบบร้านมาเปิดในบ้านเราและกลายมาเป็นร้าน Cotton Rose Hobby Cafe นั่นเองครับ
ไหมพรมแรกสุดนี่มันเกิดขึ้นที่ไหนฮะเนี่ย
ก็ทางยุโรปค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือมาจากขนสัตว์ก่อน
ยุโรปนี่เมืองหนาว
ส่วนใหญ่เป็นเมืองหนาว
อากาศหนาวมากกว่าเรา
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นจากที่นั่นมากกว่าไหมพรมมันมีกี่ประเภทฮะเนี่ย
ก็จะมี
หนึ่ง
ขนสัตว์ค่ะ
กลุ่มของขนสัตว์ก่อน
อืมกลุ่มคนสัตว์ค่ะ
ใช่ค่ะ
สัตว์อะไรนะเขาถึงเป็นสละขนเขามาเป็นไหมพรมเนี่ย
ถ้าตอนนี้คือของเราเนี่ยคืออัลปาก้าเป็นสัตว์ที่นิ่งตัวอัลปาก้าค่ะ
อะไรนะ อัลพาก้าเป็นคืออะไรอ่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
หน้าตาน่ารักค่ะเสื่อมเสื่อมซึมซึมแต่น่ารักขนนุ่มมากๆค่ะ
ขนนุ่ม
หน้าตาน่ารักอย่างที่คุณสิรินธรว่าจริงๆครับเราไปรู้จักกับไหมให้มากขึ้นดีกว่าครับ ปัจจุบันเราสามารถจำแนกไหมออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆซึ่งแบ่งตามประเภทของวัตถุดิบที่นำมาทำไหมพรมนั่นเองครับ โดยไหมประเภทแรกก็คือไหมที่มาจากขนสัตว์ครับเช่นแคชเมียร์คือไหมที่ทำมาจากขนท้องของแพะแคชเมียร์เป็นไหมที่มีคุณภาพสูงมีคุณสมบัติพิเศษที่ให้ความอบอุ่นนุ่มสบายมีน้ำหนักที่เบามากแต่มีราคาที่แพงกว่าไหมชนิดอื่นๆครับ อัลพาคาคือไหมที่ปั่นทอมาจากตัวอัลพาคาสัตว์ในตระกูลลามะเป็นไหมที่มีความอ่อนนุ่มให้ความอุ่นได้มากน้ำหนักเบามีราคาที่สูงครับ วูคือไหมจากขนสัตว์ต่างๆที่นำมาปั่นรวมกันส่วนใหญ่จะเป็นขนแพะและขนแกะ ซิลคือไหมที่ทำมาจากหนอนไหมมีลักษณะมันวาวสวยงามและทนทานแต่ไม่ค่อยคืนตัวอีกทั้งมีราคาแพงและยังดูแลรักษายากอีกด้วยครับ ไหมประเภทที่ 2 ก็คือ ไหมที่ทำมาจากพืชครับ มีลักษณะที่นุ่ม แต่ให้ความอบอุ่นน้อยกว่าไหมจากขนสัตว์ และเหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ขนสัตว์ได้ เช่น แบมบู ไหมที่มีส่วนผสมจากเยื่อไผ่ มีคุณสมบัติไม่หมักหมมเชื้อแบคทีเรีย แต่มีข้อเสียในเรื่องไม่ทนน้ำ ดูแลรักษาค่อนข้างยาก จึงไม่เหมาะกับงานที่ต้องซักบ่อยๆ และประเภทสุดท้ายคือ ไหมสังเคราะห์ครับ เช่นโพลีเอสเตอร์ หรือไนลอน มีความยืดหยุ่นสูงทนทาน มักนำไปผสมกับไหมธรรมชาติ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับไหมธรรมชาติครับ ใครที่สนใจไหมชนิดไหน ทางร้าน Cotton Rose Hobby Cafe เขาก็มีไหมไว้บริการครับ ซึ่งเป็นไหมนำเข้าจากยุโรปและญี่ปุ่น มีคุณภาพดีครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่กลุ่มละ 165-600 บาทครับ แต่ต้องขอบอกก่อนครับว่า ไหมที่ไม่มีจำหน่ายที่นี่ก็คือไหมแคชเมียร์เพราะมีราคาที่แพง 1 กลุ่มมีราคาประมาณ 1,500 บาทขึ้นไปครับ
อันนี้มันมาจากที่ไหนเนี่ยนี่ผ้าป่ะ
ค่ะ อันนี้จากตุรกีค่ะ
อันนี้ตุรกี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไงแล้วตัวนี้มาจากไหนอ่ะ
อันนี้มาจากอิตาลีค่ะโซนยุโรปหมดเลย
โซนยุโรปเนาะสเปน
อันนี้โซนยุโรปหมดเลยนะแล้วก็เราก็มาดีไซน์เอาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝีมือใครฮะ เหรอนะตาเป็นประกายทุกครั้งเลยนะมีความสุขมาก
อันนี้ทำให้ใครครับ
ผืนนี้เจ้าของอยู่ข้างหลังอาจารย์ค่ะ ของคุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่
อ๋อคุณแม่วันนี้คุณแม่มาชมอยู่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผืนแรกที่ทำใช่ไหมฮะ
ผืนแรกที่ให้ทำให้แม่คือผืนนี้ค่ะ
ไหน นี่
นี่เริ่มใหม่
โอ้นี่ชิ้นแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือชิ้นแรกค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ชิ้นแรกคืออันนี้เลยนะ
เวลาใส่แล้วมันจะ
อุ่น
โอ้เป็นนั่นแหละ
ใช่
ไอ้คุณเล่นสวยไปอย่างนี้
สวยค่ะนี่ผืนแรกถือว่าโอเคเลยเนี่ยถักยากนะคะเพราะว่ามันพื้นผิวมันไม่ได้แบบเรียบๆทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้มาอะไรต่อในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวไหมพรมและ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้นะฮะ
กลุ่มนี้ก็คืองาน
เป็น
hobby อื่นๆนะคะก็คืองานจากผ้าสักหลาดนะคะที่จะมาทำเป็นเค้กแล้วก็งานจากผ้า
งาน ค่ะ
โอ
ที่
้
สามารถที่จะมาทำเป็นของใช้ใช้งาน
อ๋อนี่งานผ้าแล้ว
ค่ะเป็น
ผ้า
เพราะนั้นเกี่ยว
งานผ้า
ด้วยค่ะ
กับเรื่องราวของความคิดความอ่านครีเอทีฟเกี่ยวกับเรื่องงาน handmade ต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเอาไหมพรมเนี่ยค่ะ
ใช่
ไม่ได้ใช้ที่ มาทำเป็นเสื้อเนี่ย ก็สามารถที่จะมาดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้
อ๋อก็มาทำเป็น เจ้าตัวอะไรต่างๆได้
ใช่ค่ะ หรือว่าน้องลัฟฟี่
อืม เออ
ลัฟฟี่กับแนนซี่
อืม
เออ
ที่ร้าน Cotton Rose Hobby Cafe แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่ไหมพรมนะครับ แต่ยังมีสินค้าอื่นๆให้เลือกอีกด้วยครับ นอกจากจะมีไหมชนิดต่างๆ ขายแล้วที่ Cotton Rose Hobby Cafe ยังมีสินค้าอื่นๆ ให้เลือกซื้อหาอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าและอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ สินค้าประเภทสำเร็จรูป เช่น ผ้าคลุม กระเป๋า ตุ๊กตา ผ้าพันคอ รวมทั้งอุปกรณ์ในการถักต่างๆ ครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีเครื่องดื่มและเบเกอรี่อร่อยอร่อยไว้คอยบริการอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าใครที่ชื่นชอบในเรื่องงานเย็บปักถักร้อย มาที่ Cotton Rose Hobby Cafe ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
การถักไหมพรมเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นคนยุโรปนะคะเพราะว่าเขาหนาวไงบ้านเราเนี่ยเชียงใหม่ก็หนาวเหมือนกันแต่ว่าแรงบันดาลใจที่จะมาทำร้านเดี๋ยวจะมาคิดหนักนะเพราะว่าถ้าคุณมาทำแล้วดินมองร้านเนี่ยเป็น cotton เป็น hobby เป็นคาเฟ่ตกลงไม่รู้อะไรแน่นอนไงคนที่มานี่จะมาทานกาแฟหรือจะมาถักไหมพรม
คุณวาสนามองว่าแนวคิดของร้านยังไม่ชัดครับ อาจทำให้ลูกค้าสับสนว่าที่นี่ขายอะไรเป็นหลักกันแน่
หลักคืออะไร
หลักๆคือขาย งานฝีมือนี่แหละค่ะ แต่ว่าการที่ไม่ให้ลูกค้าเดินออกไปนอกร้านเนี่ยค่ะ
เราก็เลย
ให้เขาอยู่ในร้านทั้งวัน ถ้าเขารู้สึกหิวน้ำเขาเดินออกไปเขาอาจจะไม่กลับมาเลย
ก็คือมาให้นั่งอยู่ในนี้นานๆนี่คือประเด็นหลักของเราที่เราต้องการ
คือเวลาที่เราทำชิ้นงานเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วถูกไหม
ฮะ
อ๋อคุณต้องการทำให้ร้านคุณเป็นตู้เย็นใช่ไหมฮะให้คนนั่งแช่อยู่ทั้งวันเลย
คะ เราจะเสริมความ
มาสี่คนเนี่ยนั่งถักอยู่คนเดียวคนอื่นจะเข้ามากินอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันนั่งถักอยู่
คือ
ทั้งวันเนี่ยมีอยู่7
ใช่ไหม
คนแล้วมันก็สั่งกาแฟแก้วเดียว
ถูกค่ะ
แล้วจะเอารายได้จากไหน
ประเด็นนี้ของขาโหดน่าสนใจครับ เพราะถ้ามีคนมานั่งแช่ที่ร้านทั้งวัน รายได้จะคุ้มค่าไฟค่าแอร์ไหมครับเนี่ย
แล้วรายได้มันไม่มากนะคนที่มานั่งถักเนี่ยเขาก็ซื้อของเรานี่
ที่บอกว่านั่งแช่ แต่ว่าถ้ามานั่งทุกวันนะคะมันจะออสโมซิสแล้วก็ซื้อของได้ทุกวัน
คือเวลาที่ทำเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่เขานั่งทำอยู่แล้ว สมมุติเราทำชิ้นงานตัวหนึ่งนั่งทำผ้าพันคออยู่ เพื่อนข้างๆอาจจะถักกระเป๋า พอเราเห็นแล้วเอ้ยเราก็ไม่ยากนี่นา
เราก็จะเห็น
เราอาจจะทำได้ก็ได้
งานต่อไป
อ๋ออีกคนนึงอาจจะถักผ้าพันคอ
อะไรเงี้ย ใช่ เพราะว่ามันจะมีกันหลายๆคนค่ะ
อันนี้ถักกระเป๋ากระเป๋าทำไงอ่ะโอ้ยฉันไม่มีขอซื้อของหน่อยช้อปปิ้งไปกระเป๋าบอก
นั่นก็ ใช่ค่ะ
อืม
ผ้าพันคอโอ้ยยังไงเธอเอาสีอะไรไปช้อปปิ้ง
คือบางทีอาจจะไม่
ไปแต่ตัวถักยกกวน นั่งถักกันเนี่ยไอ้กลุ่มเนี่ยมากันตลอดลูกค้าใหม่ไม่ได้เลยเพราะมันนั่งถักเป็นกวน
ตอนนี้กรรมการห่วงว่าถ้าเกิดอยู่นานๆกว่าจะมีรายได้ที่เขาจะซื้อครั้งที่สองเนี่ยมันเมื่อไหร่
ใช่ใช่
ต่อกันเลยค่ะพอทำชิ้นงานเสร็จก็จะมีต่อทันที
ก็จะมี
ทุกคนเห
เลย
รู้ได้ยังไง
รอคะ
เกือบ
ล่ะว่าเขาจะทุกคน
เราจะมีจดชื่อไว้ค่ะเป็นในเรื่องของข้อมูลลูกค้าค่ะ
ค่ะ
งั้นผมถามนิดนึงว่าไอ้ไหมม้วนหนึ่งอย่างเงี้ยมันถักได้นานขนาดไหนถ้านั่งอยู่ในร้านคุณทั้งวัน
ถ้าถักเป็นผ้าพันคออย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยต้องใช้3 กลุ่ม
ก็ใช้สามม้วน
สามแล้วใช้เวลา
สามกลุ่มใช้เวลานานแค่ไหน
นานขนาดไหน
วันหนึ่งเร็ว
วัน
กลุ่มเท่า
ที่สุด
หนึ่งเสร็จ
ไหร่คะ
วันหนึ่ง
โดย
กลุ่มละกี่บาท
เสร็จค่ะ เริ่มต้นที่ 165บาทแพงสุด600
อย่างแพงสุดเท่าไหร่คะ
บาทค่ะ
165 บาทแล้วเขาถักได้ม้วนเดียวก็คือได้165 บาทวันนั้นจบ
วันนั้นไปเลย
น้ำเดิมเข้ามาเอง
ใช่ค่ะ
น้ำ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้มาใหม่
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเรารับได้กี่คนสมมุติว่าทุกคนทุกวันคนเข้าเต็มหมดนะ
ค่ะ
รับเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วมาได้สักกี่คน
แก๊งเดิม
แล้วเป็นคนเมื่อวานด้วยคนเมื่อวานมาอีก
แก๊งเดิม นั่งอย่างเงี้ยมันเดือนหนึ่งแล้ว
25 คนค่ะ
25 คน
25 คน
คณะกรรมการกำลังเป็นห่วงในเรื่องของรายได้ในแต่ละวัน ซึ่งอาจจะไม่คุ้มค่ากับการที่ลูกค้ามานั่งทั้งวันก็ได้ครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับ ยกตัวอย่างเช่น การถักผ้าพันคอ1ผืน ซึ่งใช้ไหมทั้งหมด 3 กลุ่ม ในราคากลุ่มละประมาณ 165 บาท ก็จะตกผืนละ 495 บาท ซึ่งที่ร้านสามารถรองรับลูกค้าได้สูงสุดถึง 25 คน และถ้าทุกคนถักผ้าพันคอเหมือนกัน ก็จะทำให้ร้าน Cotton Rose Hobby Cafe มีรายได้เฉลี่ยสูงสุดต่อวันประมาณ 12,375 บาท หรือคิดเป็น 370,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ
งั้นกลุ่มลูกค้าเป็นใคร อยากให้ใครเข้าเดินเข้ามา
ตั้งแต่ผู้หญิงค่ะ ผู้ชายก็ได้ถ้ารักกัน
ผู้ชายที่ถักที่เราโยนตุ๊กแกไปร้อง อะไรไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
ต้องมืองอแล้ว
ไม่มีค่ะก็มีบ้างที่
ไม่เกี่ยว
เป็น
แมนแมนก็ได้
แมนแมนก็มีค่ะ
เรียกว่าเล่นกล้ามมาอย่างนี้เลยนะแล้วก็มานั่งถักกันนะ
คือเขาเห็นว่ามันเพราะมันเป็น handmade นะคะแล้วก็ทำมาจากใจ
แหม่ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็สนใจไหมพรมกันแล้วครับ ว่าแต่อาจารย์น่ะสนใจเป็นสมาชิกที่นี่หรือเปล่าล่ะครับ
ผู้หญิงสวยทำไมต้องมานั่งร้านคุณ
ค่ะเพราะว่าร้านเรามีสิ่งที่เขาต้องการอยู่ครบหมดเลยไงคะ One stop shopping
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยทั้งโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นกำลังแรงงานที่สำคัญนะแล้วตอนนี้มากกว่าผู้ชายด้วยเพราะผู้หญิงบางทีเดี๋ยวนี้ไม่มานั่งถักแล้วล่ะ
หืออะไรหืออะไรฮะ
นั่งถักแล้วล่ะ
นี่ อาจารย์คะอาจารย์คะ
หืออะไรฮะ
นะฮะ
หมายความว่าไง
สไตล์ถักไง
มี
ทำไมผู้หญิงต้องมานั่งถักเสียเวลาเพราะอะไรคุณพุทธเลิศอ่ะ
มันต้องมี อาจารย์คะคืออย่างนี้คือมัน
ทำไมคุณถัก
อ้าวหนูจะทำให้ผู้ชาย หรือเปล่าคือสำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่มีคำว่าเสียเวลาสำหรับการทำอะไรให้ผู้ชายหรือคนที่เรารัก
ทำไมผู้ชายต้องรักผู้หญิงที่ชอบถัก
คือหนูไม่แคร์ว่าเขาจะรักหรือเปล่า
บอกฉันไม่ชอบถักฉันชอบทอ
แต่คือแบบว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันคือความสุขของผู้หญิงส่วนผู้ชายเนี่ยรับแล้วเขาจะไงไม่รู้
เคยถามไหมเขาอยากรับไหม
ก็ไม่ถามมันกลัวจะเจ็บไง
โอ้โห ถามตรงตอบตรงซะด้วย แต่แค่ได้ถักไหมพรมให้คนที่เรารัก ก็มีความสุขแล้วใช่ไหมล่ะครับ คุณพุดเดิ้ล
ถ้ากลุ่มลูกค้าคือกลุ่มคนพื้นที่ถูกไหมคะแล้วก็ทุกอาชีพ
คนพื้นที่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วย
ทุกอาชีพ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นงานอดิเรก
นะคะ อย่างนี้เท่ากับว่า คุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับร้านนี้เลยว่าจะกำไรไม่กำไรก็ช่างมันเป็น hobby อะ
ใช่
โอ้โห นี่มองกันว่าธุรกิจนี้อาจเป็นแค่งานอดิเรกที่ไม่หวังกำไร แต่จะเป็นจริงอย่างที่ว่าหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เอ๊ะแล้วคุณมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าฮวงจุ้ยถูกวันนะเอาต้นไม้ที่ขวางทางเนี่ย วันนั้นไปฟังอาจารย์ฮวงจุ้ยมาเขาบอกว่าทางเข้าเนี่ย
อาจารย์ใหญ่เลยนะ
มันมีอะไรที่เป็นแบบเป็นตออย่างเงี้ยไม่ได้ไง
หนักข้อทุกวันแล้วเดี๋ยวนี้
มันเหมือนกับเงินไม่เข้าอ่ะเงินไม่ไหลเข้าอ่ะ
ช่วง Green Business by K-Tip ปัจจุบันการผลิตกระดาษ 1 ตันจะต้องใช้ต้นไม้ประมาณ 17 ต้น แต่จะดีแค่ไหนถ้าเราไม่ต้องตัดต้นไม้เพื่อนำมาทำกระดาษอีกต่อไป และที่ Relief Studio นั้น สามารถนำต้นกล้วยมาทำเป็นกระดาษรีไซเคิลได้อย่างสวยงาม และที่สำคัญเป็นกระดาษที่เราไม่ต้องตัดต้นไม้มาทำอีกด้วยครับ
Leaf Studio ก็เป็น design studio เพื่อสิ่งแวดล้อมครับ เราจะเน้นหนักการออกแบบผลิตภัณฑ์จากกระดาษต้นกล้วย แล้วก็คิดว่าตัวเยื่อไฟเบอร์ของต้นกล้วยเนี่ยคุณสมบัติมันน่าจะดีพอที่จะสามารถทำกระดาษได้ ก็เลยทำการทดลอง แปรรูปมาเป็นกระดาษ แล้วก็แปรรูปกระดาษมาเป็นสมุด และผลิตภัณฑ์ชนิดอื่น ๆ ครับ ก็อยากจะชักชวนให้ทุกคนลองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมดูครับ เพราะว่า นอกจากมันจะมีดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับสินค้าหรือ product ทั่ว ๆ ไปแล้วเนี่ยมันยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณพานุ งากุญชร เจ้าของธุรกิจ Relief